สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปไหนกันเคียน่าตอนนี้เราไปไหนกัน
Museum.
museum เกี่ยวกับอะไร
วิทยาศาสตร์
museum วิทยาศาสตร์เป็น Science Museum ใช่ไหมมันมีอะไรบ้างเคียน่าจำได้ป่ะตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรตรงนี้
Those are boats.
เออมันเป็นเรือตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงปัจจุบันเลยใช่ไหมมันมีเรือหลายหลายอย่างไหม
Uh-huh.
มีเรืออะไรบ้างที่เคียน่าเห็นนะ
Trip
Ship เออเป็นเรือโอเคมีเรือใบด้วยเนาะตรงนี้อันตรงนี้เป็นรถเกี่ยวกับอะไรเคียน่ารู้ป่ะ
มันเหมือน tractor เลยอ่ะ
ใช่อันนี้มันจะเป็น
อันนี้เป็น racing car
ใช่ เป็นรถแข่งตั้งแต่แบบสมัยโบราณมาเลยใช่ไหม แล้วก็เป็นรถจริงทั้งหมดที่เขาเอามาโชว์ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวพูดก่อนนะ
โอเค
แล้วก็เราเห็นชิคด้วยอ่ะ
เห็นชิคแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงตอนเห็นลูกไก่ ตอนนี้เรากำลังชมอะไรกันอยู่ เป็นรถแข่ง
แต่ว่าดูลูกไก่มันแบบน่ารักเกินนะ
รู้แล้ว แต่ตอนนี้เราอยู่ตรงรถแข่งใช่ปะ
อือฮึดูลูกแข่งมันเบื่อเกินนะ
เอาเบื่อเกินตอนนี้เราจะไปไหนกันต่อ อันนี้เป็น
Tornado
ทอร์เนโดเขาโชว์เกี่ยวกับทอร์เนโดใช่ไหม
แล้ว ก็เผือกมันก็frozen
อ๋อ
มันเหมือนน้ำแข็งเลย
อ๋อ ตรงพื้นที่มันเป็นควันเมื่อกี้ใช่ปะนี่ไงตอนนี้ไงที่เคียน่าจะไปที่เคียน่าไปยืนกับ daddy เห็นไหม
เห็นจ้ะ
มันรู้สึกยังไงตอนไปยืน
มันรู้สึกเหมือนไอซ์ที่ไปล่วงแล้วก็ชนขากระดูก
หรอ ชนกระดูกอ๋อมันเย็นไหม
ก็เย็นแต่
อ๋อตรงนี้เป็นฟ้าแลบเขาโชว์เกี่ยวกับการเกิดฟ้าแลบใช่ไหม
แค่นั้นไม่ชอบมันน่ากลัว
เคียน่าไม่ชอบมันน่ากลัวเหรอ
เห็นไหมแค่นั้นกลัว
<laughs> แต่ดีนะที่เทียอุ้มใช่ปะ
<laughs> This thing is very dizzy.
อ๋อไฟตรงนี้มันทำให้เคียน่าเวียนหัวเหรอ
Uh-huh. <laughs>
<laughs> เห็นไหม daddy ยังบอกว่าเวียนหัวเลยโอ้โหตรงนี้เขาโชว์อะไรเป็นรถไฟสมัยก่อนใช่ไหม
Uh-huh.
ชอบไหมตรงนี้
Uh-huh.
โอ้แล้วตรงนี้เคียน่าขึ้นไปทำอะไรจำได้ปะ
Seeing that a fake guy.
อ๋อก็คือเขาจะมีคนขับแต่ว่าเป็นคนขับจำลองใช่ไหม
Uh-huh, they're very fake.
อ๋อ it's fake โอเค
It's just a toy.
อ๋อโอเคมันเป็นแค่แบบตุ๊กตาเฉยๆใช่ป่ะแต่ว่ามันก็ดู creepy เนาะมันดูแบบน่ากลัวอยู่เนาะใช่ไหม
Mama, this not as scary, just a human.
Oh just a human แต่ว่าหน้าเทียน่าเหมือนกลัวเลยนะกลัวหรือเปล่า
น่ากลัว
ไม่กลัวโอเค
ฉันแค่ดู
อ๋อโอเค
เห็นไหม
นี่ไงดูหน้า
จ้า
<laughs>
เขาเป็นไร
นี่ไงมันเป็น
เขาเหมือนแขนนั้นเลย
อะไรไหมมันโชว์รถไฟตั้งแต่สมัยแบบโบราณโบราณมาเลยตั้งแต่เริ่มการผลิต
Can I see the ship too?
เดี๋ยวตอนไก่ตอนสุดท้ายไม่ใช่ตอนนี้
แต่ว่าดูอันนี้มันเบื่อเกินฉันชอบเชกามันไม่เบื่อ
ก็มันยังไม่ถึงไง
มันสนุกมากอะ
อือหือ อันนี้เป็นเครื่องบินจำลองใช่ไหม
เครื่องบิน
เขาก็โชว์ว่าเครื่องบินมีอะไรบ้างใช่ปะข้างในใช่ปะ
Uh-huh. They have wine and alcohol and every stuff that you cannot eat.
อ๋อกินไม่ได้นะเพราะมันเป็นของปลอมใช่ไหมแค่โชว์เฉยๆใช่ไหม
อ่าฮะ
อ่าโอเค
ดูรถ
อืมมีรถด้วย
อันนี้เอาไปถ้าเธอเป็นคอหมา
ใช่ก็คืออันนี้จะเอาแผ่นใส่หัวเป็นที่คาดเป็นวัดความเขาเรียกอะไร calm calm คืออะไรภาษาไทย แบบถ้าใครมีจิตใจที่สงบที่สุดแบบสงบ ลูกบอลมันก็จะไปอีกฝั่งหนึ่ง
<laughs> Like it can move.
Daddy ชนะใช่ไหมอันนี้
คนไงตัวคนไงที่อยู่ข้างในมีท้องมี
Wow.
อันนี้ก็คือเป็น
ลำไส้
human body อันนี้เป็นตัวเป็นร่างกายของคนใช่ไหมเขาก็จะโชว์ว่าร่างกายของเรามี
ไม่มีลูกมีแต่ลำไส้
อะไรบ้าง
But seeing the teeth is very yucky.
โอเค
It's like you don't brush your teeth.
โอเค
Oh.
อันนี้ก็คือเป็น
Rain.
เป็นไม่ใช่เออใช่เป็นเส้นเลือดใช่ไหมถ้าเราเอาแขนไปมันก็จะเห็นเส้นเลือดของเราใช่เปล่าอันนี้เป็นเส้นเลือดเขียนหน้าแบบชัดมาก
It's like zombie veins. I don't like them.
เหรอ เหมือนเป็นซอมบี้เหรอ
เห็นไหมดู vein เหมือนซอมบี้เลยอ่ะ
อือฮึ เส้นเลือดเขาเรียกว่าเส้นเลือดอันนี้เขาจะโชว์
Baby, baby.
ตั้ง baby ที่อยู่ในท้องใช่ไหมตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงคลอดใช่ไหมว่าแบบ ไซซ์ประมาณเท่าไรใช่ เปล่า
Hey, look at the baby, so big.
ใช่อันนี้ก็คือคลอดได้แล้ว37 week 30 37ใช่ๆอันนี้ก็จะเป็นแบบการโชว์การเจริญเติบโตของทารก อันนี้ก็เป็น อะไรนะเกี่ยวกับ
รถอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไร ขั้ว ของ สนามแม่เหล็ก ขั้วบวกขั้วลบใช่ไหม
อันนี้มันสนุก
ใช่อันนี้เขาโชว์เกี่ยวกับอะไรนะเกี่ยวกับ ลมแรงแรงลม
อ่ะฮะ
ให้เราไปสัมผัสว่าแบบเออถ้าลมแรงเท่านี้เท่านี้เราจะรู้สึกยังไงใช่เปล่า
รู้สึกเหมือนทอร์เนโดเลย
อ๋อเหมือนทอร์นาโด
แต่ว่ามันไม่น่ากลัวหรอก มันสนุกมาก
เหรอ
เหมือนทอร์เนโดอันหนึ่งฉันไม่ชอบอันที่มันเป็นฟ้าร้อง
อ๋อแค่นั้นไม่ชอบมันเป็นฟ้าร้องแต่ว่าอันนี้เขาโชว์เกี่ยวกับลมใช่ไหมให้เราสัมผัสรู้สึกว่าลมมันถ้ามันแรงขนาดนี้เราจะรู้สึกยังไงใช่เปล่า
เหมือนทอร์เนโด
ใช่ใช่ <giggles>
<laughs>
นี่ไงฟ้าแลบ
ไม่เอา ถ้าไม่อยากดูอันนี้อีกเลย มันน่ากลัว
ตรงนี้ก็สวยเนาะที่เป็น
This
ไฟ
if you step in these, it's kind of fun.
หรอ
Just like a catching a firefly.
หรอ
Yeah. Yesterday I was learning how to catch a firefly yesterday when it was nighttime.
โอเค โอเค พอเคนน่าเหยียบแล้วมันก็แสงไฟมันก็กระจายออกใช่ไหม
Is that a snake?
อันนี้เป็นงู อันนี้เขาก็จะโชว์รถเกี่ยวกับพวกรถที่ราคาแพงๆ สวยมาก
Daddy เป็นอะไร
<laughs> เดี๋ยวนี้รำคาญเคียน่าหรือเปล่า
But I love to step in those things.
ที่มันเป็นเลเซอร์เหรอ เป็นไฟ
Uh-huh. It's like it's for a cat to catch.
อ๋อ the laser
Yeah.
อ่าโอเค อันนี้ถึงเขาเรียกว่าอะไร space อันนี้เป็น spaceship ใช่ไหม
Looks like a submarine.
No อันนี้เป็น spaceship ที่เขาขึ้นไปบนฟ้าไง อันนี้คือของจริงหมดเลยนะเนี่ย ที่ตอนเขา land เขาก็จะแบบ อันนี้เขาโชว์เกี่ยวกับ Navy สมัยสงครามโลกครั้ง
Ah, just another toy.
เออสมัยสงครามโลกครั้งที่สองไง น่าสงสารมากเลยเนาะ
น่าสงสารอะไร
น่าสงสารทหารไงที่เขาแบบเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องประเทศไง
Is that a submarine?
ใช่ อันนี้เป็น submarine ของเยอรมัน อันนี้เป็นของจริงเลย
And do they have any humans inside?
อืมไม่มีแล้ว อันนี้ก็คือ
No, I'm talking about in the ocean, not in a museum.
ใช่ใช่ถ้า in the ocean มี เวลาเขาไปรบไงเขาก็อยู่ใน ship อยู่ในเรือ
But they look like submarines just swim by themselves.
ใช่ อันนี้เป็นโชว์เกี่ยวกับอะไรนี่ที่เราไปดูกันเนี่ยวันนี้ก็จำไม่ได้แล้วเนี่ย
Ostrich
อ๋อ
looks like people's butt that is showing that is not good.
มันเหมือนอันนี้ไอเป็นโลกการ์ตูนใช่ไหมเป็นโลกเหมือนอนิเมะนี่ไงพี่ไก่
Chicky! ลูกไก่ดูนี่
เอ้ยไงเห็นไหมไก่มันฟักออกมาคารูอู้
<laughs> Seeing that chick is very fun.
น่ารักมา ก
Can I see it for a second?
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอบคุณที่ทุกคนที่ดูจนจบนะคะบ๊ายบายขอบคุณมากค่ะที่น่าขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่ดูชิก้าน่ารักมากเลย
บ๊ายบาย